รู้ไหมว่าโลกเรามีมหาสมุทร ห้า แห่ง แล้วแต่ละชื่อมีที่มายังไง น้ำกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บนโลกคือมหาสมุทร และพื้นที่โลกถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์คือน้ำ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าชื่อของมหาสมุทรแต่ละแห่งนั้นมาจากอะไรบ้าง มาฟังกันครับ มหาสมุทรแอตแลนติก ชื่อนี้มาจากยักษ์ไททันในเทพกรีก ที่ถูกลงโทษให้แบกพลาไว้ตลอดกาลคำว่า เอตแลนติคอยเอฟลาเกแปลว่าทะเลของแอตลาสนั่นเอง มหาสมุทรอินเดีย ได้ชื่อมาจากตำแหน่งที่อินเดียยื่นออกไปในทะเล ชื่อดั้งเดิมในลาตินคือ Oceanus Orientalis Indicus หรือมหาสมุทรตะวันออกของอินเดีย สมัยก่อนชาวกรีกยังเคยเรียกทะเลนี้ว่า Erythraean Sea หรือทะเลสีแดง เพราะมีแบคทีเรียทำให้น้ำเปลี่ยนสี มหาสมุทรแปซิฟิก ตั้งชื่อโดยนักสำรวจเฟอร์ดินานด์มาเจลลันในปี หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ใช้คำว่า Mare Pacifico ที่แปลว่าทะเลอันสงบ เพราะตอนเขาเดินเรือผ่านไม่เจอพายุเลย มหาสมุทรอาร์กติก ชื่อมาจากคำกรีกอาร์กโกสที่แปลว่าหมี เกี่ยวข้องกับกลุ่มดาวหมีใหญ่ หรือเออร์ซาเมเจอร์ ที่นักเดินเรือใช้ในการนำทางไปยังดาวเหนือ มหาสมุทรใต้ หรือ Southern Ocean เป็นมหาสมุทรที่ล้อมรอบทวีปแอนตาร์กติกา ได้รับการนิยามอย่างเป็นทางการโดย ไอ เอช โอ ในปี สองพัน ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่ใต้สุดของโลก สรุปง่ายๆ แอตแลนติกจากชื่อยักษ์แอตลาส อินเดียมาจากที่ตั้งของอินเดีย แปซิฟิก ทะเลสงบที่มาเจลลันตั้ง อาร์กติกมาจากดาวหมีใหญ่ มหาสมุทรใต้ ล้อมรอบขั้วโลกใต้ โลกเราชื่อไม่ใช่แค่ตั้งมั่วๆ แต่มันเต็มไปด้วยเรื่องราว